สวัสดีครับอยู่ผม pinkboy นี่คือเกม Seven Deadly Sins Grand Cross นะครับหรือ เจ็ดบาปนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง สอง ตัวละครใหม่กัน นั่นก็คือ ตามที่เห็นในปกคลิปเลยเป็น rudeus นะครับ rudeus เกรัต แล้วก็จะเป็น เอลิสนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึง สอง ตัวละครนี้กัน คลิปนี้คงไม่มีการเล่น พี วี พี ให้ดูนะ เพราะว่าอาจจะยาวหน่อยเพราะมัน สอง ตัวละครเลยนะครับเอามาเรามาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตั้งแต่ตัวแรก ตัวแรก rudeus เกแรตนะครับผม เรามาดูที่ skill แรกกันเลย skill แรก skill แรกจะเป็นสร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย ประจันบาน ประจันบานคือสร้าง damage เพิ่มเติม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อพลังชีวิตที่เหลือของตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าโคตรแรง ถ้าใช้คู่กับ เดี๋ยวไปดูเอกลักษณ์ของมันอีกทีนึงนะครับ ต้องใช้คู่กับเอกลักษณ์ และแน่นอนใช้คู่กับ skill นี้ด้วย skill ที่สองนะครับ Air Burst สร้าง damage สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด และทำให้ติดเชื้อเป็นเวลาสอง turn ติดเชื้อเนี่ยคืออีกฝ่ายจะ heal ไม่ได้ เพิ่มเลือดไม่ได้ ฟื้นฟูไม่ได้ ulti ulti จะเป็น Flash Over หรือระเบิดนิวเคลียร์ในเรื่องนั่นเอง มอบลูกแก้วเวทมนต์แก่ตนเองหนึ่งอัน แล้วเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วเวทมนต์หนึ่งอัน และสร้าง damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด ลูกแก้วเวทมนต์ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกทีว่าจะเป็นไง นี่มาอ่านเอกลักษณ์ก่อน อนาคตที่ถูกกำหนดไว้ เพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคน และก่อน skill ที่อัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ใช้ และจะมอบลูกแก้วเวทมนต์แก่ตนเองหนึ่งอัน และหากตนเองใช้ skill โจมตีเดี่ยว ลูกแก้วเวทมนต์ที่มอบให้ตนเองจะหายไป และหากลูกแก้วเวทมนต์ที่มอบให้ตนเองครบห้าอัน เมื่อตนเองใช้ skill โจมตีเดี่ยว จะเพิ่มอัตรา critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสร้าง damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกแก้วเวทมนต์เพิ่ม damage ที่สร้างจาก skill โจมตีเดี่ยวบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้สูงสุด ห้า ครั้ง อย่างที่พูดไปนะครับ ไอ้ลูกแก้วเวทมนต์เนี่ยมันได้ต่อเมื่อไม่ได้ใช้โจมตี skill เดียว ก็คือใช้ skill นี้มันจะได้ลูกแก้วเวทมนต์มา แล้วก็พอมาใช้อันเนี้ย พอมาใช้ skill หนึ่งเนี่ย ไอ้โจมตี skill เดียวเนี่ย มันก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นต่อลูกแก้วที่มันมีเป็น buff ของเรา เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู มาดูที่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ เออ ไม้เท้าของเฮียมาดเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วเวทมนต์ที่ตนเองมีหนึ่งอันนะเดี๋ยวหลายๆคนคงงงว่าลูกแก้วเวทมนต์เนี่ยมันคือยังไง ไปดูเลยดีกว่า ไปดูเลยดีกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใช้ดู เดี๋ยวดูบนบนหัวตรงนี้มันนะ บนบนหลอดเลือด ทุกคนอาจจะไม่เห็น cursor ของผมนะ แต่ให้ดูบนหลอดเลือดไว้ อันนี้ผมใช้ skill โจมตีหมู่นะ เห็นว่าพอโจมตีหมู่ปุ๊บ มันจะมีลูกแก้วขึ้น อันเนี้ยคือเราทับซ้อนได้สูงสุดถึงห้าครั้ง เนี่ยใช้ปุ๊บอีกฝ่ายฟื้นฟูไม่ได้ เห็นว่ามันก็จะมีสองลูก แล้วตาม ulti เนี่ยเห็นป่ะ มันจะมอบหนึ่งอัน แล้วมันก็จะเพิ่ม damage ตามลูกแก้วปีก ก็อันนี้จะเพิ่ม damage ตามลูกแก้วปีกตามอัตลักษณ์ของมัน ถูกไหม ตามเอกลักษณ์ของมัน เท่ากับเนี่ยถ้าเราใช้โจมตี skill เดียวปุ๊บ บึ้มโคตรแรงเห็นปะ แต่ลูกแก้วเราก็จะหายไปหมด ประมาณนี้นะครับ skill ของ rudeus เนาะ แล้วก็จะมีมาพูดถึง เสื้อผ้า ใช่เสื้อผ้า ที่มีเป็นของ rudeus ที่เป็นอีเวนต์นี้นะ นี่ของ rudeus จะเป็นเซตนี้ สวยนะเซตนี้ สนนราคาอยู่ที่ นี่ครับ สี่ร้อยกว่าบาท อันนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าบาท อ่ะ อันนี้เป็น skin ที่สอง เป็น flare ที่สอง ราคาเหมือนเดิมเลย อันนี้ส่วนตัวแล้วแต่คนชอบเลยนะ เออ ชอบอันไหน อะไรอย่างงี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมันเนี้ย ชอบมาก อ่ะ เรามาดู comp ของตัว rudeus กันดีกว่า แต่ผมจะขึ้นรูปไปให้ ก็นะครับ อย่างที่เห็นในรูป มันจะเป็นผมจะจัดไว้สองเซตคร่าวๆนั่นคือเซตที่เป็นเผ่ามนุษย์เลย โดยเฉพาะกับเซตที่เป็น collabo คืออันเนี้ยผมจะอ้างอิงจากตัวที่ผมมีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวอื่นที่ผมไม่มีผมก็ไม่รู้ว่า skill มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอก มันต้องมีตัวก่อนมันถึงจะรู้อ่ะ เออ ง่ายๆ เนี่ยผมก็จะจัดไว้จัดไว้สองเซต ส่วนตัว sup เนี่ยเลือกเอาได้เลยตามที่ ใครเห็นชอบใคร พอใจตรงไหน แต่ว่าสามตัว สามตัวหลักในแต่ละเซตเนี่ยผมว่าต้องเป็นสามตัวเนี้ยถึงจะดี เพราะว่าป๋ากับ rudeus เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วโคตรแรงแน่นอน บวกกับ อาร์เธอร์ที่เป็นตัว Excalibur ที่เป็นเผ่ามนุษย์สีแดงเนี่ย มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่ม stat ด้วยนะครับ ของที่ถ้าใช้เป็นเผ่ามนุษย์ทั้งหมดนะ ที่ลงสนามอ่ะ มันจะเพิ่ม stat ด้วย ส่วน collabo เนี่ย จะเป็น ฮอปเปอร์ เออ กว่าจะนึกชื่อออก ฮอปเปอร์จาก Stranger Things นะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์มันเนี่ย จะติดพิษ สองตัว ศัตรูสองตัว แล้วก็ถ้าเราเอาตัวที่เป็น collabo ทำ ทำ damage ใส่เนี่ย debuff นั้นน่ะ มันจะ มันจะเพิ่ม damage ที่ตัว collabo ยิงใส่ด้วย ซึ่งแรงมากๆนะครับ ก็เลยจัดมาตามนี้ประมาณนี้คร่าวๆ เดี๋ยวคาดว่าเนี่ยทั้งสองเซตเนี้ยเดี๋ยวจะเอาลง พี วี พี ให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปปั้นก่อนนะ ขอไปปั้นตัวก่อน แล้วก็เรื่องตัว sup ก็อย่างที่พูดไปเลย เลือกใช้เอาตามที่ชอบนะ โอเค โอเค เรามาถึงตัวต่อไป เอลิส โบเรอัส เกลัตนะครับผม เอลิสเนี่ย เอามา เริ่มที่ skill แรก skill แรกจะเป็น Dive Strike สร้าง damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย สบั้นสบั้นคือเพิ่มอัตรา critical สามเท่า skill ที่สองคือ Swift Smash ถอน effect buff และตั้งท่าของศัตรู และสร้าง damage สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ulti ulti คือ Offense Offensive Dive สร้าง damage ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย ประจันบาน ประจันบานก็คือสร้าง damage เพิ่มเติมตามพลังชีวิตที่เหลือนะครับ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ก็คือเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกพ้องที่กำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ใน พี วี อี หนึ่งคน และเพิ่ม damage ที่สร้างจากการโจมตีเดี่ยว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกพ้องที่กำหนดคือเผ่ามนุษย์ธาตุพลัง ซึ่งเนี่ยเป็น มันเป็นข้อเสียเด่นใหญ่ๆเลย เพราะมันจับใช้ได้ยากมากนะครับ และยิ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ มาดูอาวุธศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า ตื้อตื้อตื้อเนี่ยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ อาวุธศักดิ์สิทธิ์คือดาบของ เอ็กเค เพิ่ม damage ที่สร้างของพวกพ้องอัศวินที่กำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วเวทมนต์ ซึ่งลูกแก้วเวทมนต์เนี่ยมันคือต้องใช้กับ rudeus เท่านั้น เนี่ย อืม พวกพ้องที่กำหนดเหมือนเดิมเป็นมนุษย์สีแดง เรามาดู flare ของเอลิสกันดีกว่านะครับ flare ของเอลิสเนี่ยจะมีสองอันนี่เป็นสองอันนี้ สีแดง เท่นะเนี่ยผมเท่เลยอะเท่มาก ต่อไปก็เป็นอันนี้ อันนี้ก็ออกแนวน่ารักไปเลย ราคาเหมือนเหมือนกันนะเหมือนเดิมเลย เหมือนของ rudeus เป็นสองอันนี้ เออผมลืมพูดไปเลยว่า rudeus เนี่ยมันเป็น เรากลับมาที่ rudeus ก่อนนะ rudeus เนี่ยมันเป็นตัวที่ลงได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี ในการตีบอสก็ได้ ตัวมันแบบว่าครบ คือถ้าใครจะปั้นเนี่ย ก็ ปั้นได้เลยตัวมันเก่งจริงๆ ตัวมันเก่งจริงๆ ผมไม่ ดูมาในกลุ่ม เห็นเขาว่าว่ามันคือป๋าสอง เออ มันคือป๋าสองเลย ผมอะอยากได้ ulti เอาสักเนี่ย ผมว่าเนี่ย สักสี่เนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยกำลังดีเลย สี่เนี่ยคือเก่งแล้วผมว่านะ ประมาณสักสี่กำลังดี ulti เนี่ย อืม ส่วนอุปกรณ์เนี่ยผม ผมยังไม่ได้ใส่อะไรนะ พวกเนี้ยผมใส่เป็นพวกเนี้ย แต่ว่า ถ้าใส่ตามตามจริงแล้วผมว่าได้ใส่ตามนี้นะ เป็นเลือดกับ damage critical ไม่ใช่เลือด เป็นโจมตีกับ damage critical อย่างนี้นะครับ แนะนำเป็นอย่างนี้ หรือถ้าใครอยากถึกๆ ใส่เป็นเป็น เลือดเป็นเกราะเลยก็ได้นะ เป็นเลือดเป็นโล่อย่างเงี้ย เป็นเลือดเป็น defense อย่างเงี้ย เป็นเลือดป้องกัน หรือจะเป็นป้องกันหกก็ได้ แล้วแต่ แต่คนชอบถ้าอยากยืนถึกๆใน พี วี พี นะ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ comp ของ rudeus เนี่ยก็ตามที่บอกไปตามที่เมื่อกี้เลยที่อธิบายไปเมื่อกี้เลย นะครับ การปั้นก็อย่างที่บอกไป พี วี พี พี วี อี ได้หมดอุปกรณ์ที่ใส่ โอเค เราตัดมาที่เอลิส ก็ ถามว่าตัวมันปั้นทำอะไรดีหรอ เอางี้ง่ายๆเลยดีกว่า ไม่ต้องปั้น